ที่จังหวัดลพบุรีค่ะ มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะ ได้เชิญสิ่งของพระราชทาน มอบให้กับผู้ประสบอัคคีภัยในพื้นที่ตำบลตำบลลาดสาลีนะคะอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรีค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์นำสิ่งของพระราชทาน มอบให้กับผู้ประสบอัคคีภัย ในพื้นที่ตำบลลาดสาลีอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรี โดยมีนายอัมพลอังคะภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นผู้เชิญสิ่งของพระราชทาน มอบให้แก่นายคำนวณก้านลำไย อายุ สี่สิบเก้า ปี เป็นเจ้าของบ้านเลขที่ สิบสี่ หมู่ที่ หก ตำบลลาดสาลี อำเภอท่าวุ้ง จังหวัดลพบุรี โดยเหตุการณ์นะคะเกิดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ ตุลาคม เวลาประมาณ สองทุ่มยี่สิบ นาทีค่ะ ที่บ้านของคุณคำนวณนะคะ ได้เกิดเหตุเพลิงไหม้ บ้านมีลักษณะเป็นบ้านสองชั้น ครึ่งปูนครึ่งไม้ค่ะ ได้รับความเสียหายทั้งหลังนะคะ สาเหตุเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรค่ะ โชคดีไม่มีผู้บาดเจ็บและก็เสียชีวิต โดยเหตุการณ์ครั้งนี้นะคะ ก็มีผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนจำนวน ห้า รายค่ะ
ซึ่งการได้รับสิ่งของพระราชทานยังความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว องค์พระปฐมราชูปถัมภกแห่งมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นล้นพ้น โอกาสนี้หน่วยงานต่างๆค่ะในพื้นที่จังหวัดลพบุรีนะคะไม่ว่าจะเป็นเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรี หัวหน้าส่วนราชการของจังหวัดลพบุรี แล้วก็เครือข่ายสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดลพบุรีสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดลพบุรี ที่ทำการปกครองตำอำเภอท่าวุ้ง ผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นก็ได้ร่วมกันมอบเงินและสิ่งของอุปโภคบริโภคเพื่อช่วยเหลือครอบครัวผู้ประสบภัยในครั้งนี้ค่ะ